สวัสดีครับผมวันนี้มาที่ศุภราชอีกแล้วนะครับ แต่เอาเจ้า รถบัสมา ให้ช่างเช็คนะครับ
แต่ท้ายแล้วซ่อมเนี่ยเปลี่ยนแค่ตรงเนี้ย
อ๋อ อันนี้ของผมคือมันไอ้นี่มันเสีย
เดี๋ยวให้เราถอดให้ดูเพราะของใหม่มาแล้ว
โอเค
แต่มันต้องปลดล็อกตรงเนี้ย
แต่เราเปลี่ยนยกลูกเลยใช่ไหม
ใช่ แต่อันเนี้ยเดี๋ยว ไอ้เนี่ย มันซ่อมไว้ให้
โอเคครับ นี่มาให้ลูกพี่ดูให้
เขามาขึ้นไอ้นี่ขึ้นค่า
หม้อลม
เหมือนไม่อยากจะขายซ่อม ซ่อมผมต้องซื้อประมาณพัน กลาง
เขาวัดด้วย
พูดยังไง
ซื้อเท่าไหร่
รู้ว่า4 ล้าน
เราให้ลูกพี่ซ่อมให้นะครับแต่ว่า
แต่ อะไรรถโป้ย
จะเปลี่ยนยกลูกเลยเนื่องจากมันล็อก เบรกล็อก เบรกมือไม่ทำงาน นะครับ เปลี่ยนหม้อลมใหม่นะครับ วันนี้เรามาที่ศุภราชนะครับ มาอาศัยทีมช่าง ที่นี่มันจะมีหลุม นะครับ มีหลุมลงไปซ่อมได้นะครับ สั่งอะไรไปแล้วเดี๋ยวอะไรมา ลูกพี่ชัยจัดการให้ นี่เห็นไหม นะครับ มันจะมีหลุมลงไปนะครับที่สามารถลงไปซ่อมได้เลย ครับวันนี้เราขออนุญาต <laughs> ที่อู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดซ่อม ไอ้ชุดที่มันมีปัญหากันนะครับ รถมันเบรกได้นะแต่ว่าเบรกมือมันไม่ทำงาน นะครับเขาคลายตัวนี้ไว้นะครับ เนี่ย ตัวนี้มีปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้ปลดสายแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกนี้ใหม่ นะครับสองลูกเลย นะครับเปลี่ยนสองลูกเลย ครับ ก็มี ที่ซ่อมแบบนี้มันก็ง่ายหน่อย นะครับง่ายเลยนะครับง่ายต่อการ service เลยนะครับอันนี้เป็นอู่ใหญ่นะครับอู่ใหญ่ศุภราช นะครับ นี่ตรงไหนไม่ดีเราก็ไล่เปลี่ยนไล่เก็บนะครับเดี๋ยวชุด สายไฟเนี่ยให้ลูกน้องเอา cable tie มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไล่เก็บ นะเดี๋ยวจะไล่เก็บให้หมดเลย ครับเดี๋ยวไล่เก็บให้หมดเลย นะครับ โอ้คันนี้ลำโพงเยอะ ลำโพงเยอะเลย นี่เดี๋ยวไล่เก็บให้หมดเลย อ้าว มีเจ้าเหมียวด้วย โอ้นี่ช่างใหญ่ใช่ไหมนี่เราเนี่ยฮะ เราเป็นช่างใหญ่ใช่ไหมลูก ไม่เอาไม่ลงเปอะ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  คันนี้เป็นตัวคานแข็งนะครับเป็นตัวคานแข็ง นะครับอ้าวผมโผล่นี่แล้ว <laughs> โอ้มีแต่ด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นตู้ซับนะครับ น่าจะเป็นตู้ซับคันนี้ลำโพงเยอะเลย นี่ข้างหน้าก็มีลำโพงอีกนะครับสองข้างเลย นะครับ สแกนเนีย114ครับเดี๋ยวให้พี่ช่างเขาช่วยไล่เช็คระบบให้หมดเลยนะครับ ว่าเป็นตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวตั้งลมนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ช่างเขาตั้งให้ด้วยว่ามันรู้สึกว่ารถมันสูงไป นะครับเดี๋ยวตั้งให้มันเตี้ยลงมาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับเหมือนข้างหน้ามันสูงกว่าข้างหลัง นะครับ เหมือนข้างหน้ามันสูงกว่าข้างหลัง เดี๋ยวตั้งให้รถมันเตี้ยลงอีกหน่อยหนึ่ง นี่เดี๋ยวไล่เก็บให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวไล่เก็บให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะเก็บช่วงล่างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปทำสี นะครับทำสีตีหน้าตีท้ายใหม่ ไอ้ท้ายอาจจะไม่ตีใหม่ อาจจะตีหน้าอย่างเดียว นะครับอาจจะตีแค่หน้าอย่างเดียวนะครับ ดีหน่อยที่มันมีพื้นที่ในการซ่อมนะครับ วันนี้เราก็มาใส่อู่ศุภราชนะครับในการ service นะครับ อ่ะ cable tie มาแล้ว เอาอันนั้นไล่เก็บไว้รถอันเล็กอ่ะ อันใหญ่อยู่ดูบางอันถ้ามันเข้ามาได้ก็เอาอันใหญ่เก็บ วันนี้มากับช่างรถนะครับ เดี๋ยวเราไล่เก็บซ่อมเก็บทำไปก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็น ตัวเดียวกันกับคันนี้เลยนะครับ เป็นสแกนเนีย114เหมือนกันนะครับเป็นรถห้างเหมือนกัน นะครับ รถห้างเหมือนกันก็ เหมือนคันนู้น ครับคันนู้นก็โรบอคอป114เหมือนกันนะครับช่วงล่างสแกนเนียเหมือนกันเลย ครับลำนี้ เหมือนกันเลยแต่คันนี้เขาตีหน้าทำหน้าทำท้ายมาใหม่แล้วนะครับสแกนเนีย โรบอคอปเหมือนกันเลย เนี่ยเหมือนกันเลยทรงเดียวกันเลย ทรงเดียวกันกับคันนู้นแต่คันนี้ตีหน้า ตีท้ายมาใหม่แล้วก็ทำไอ้ตรงนี้มาใหม่ นะครับแต่ช่วงล่างเหมือนกัน ช่วงล่างตัวเดียวกันเลยนะครับ ช่วงล่าง114คานแข็งเหมือนกันเลย นะครับ โรบอคอปเหมือนกันเดี๋ยวเราไปเก็บสีใหม่ก็จะ เนียนเหมือนกัน นะครับนี่114เหมือนกันนะครับ114เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นคอมใหญ่ คอมแอร์ใหญ่เบ้อเร่อเลย สแกนเนียเหมือนกันนะครับสแกนเนียเหมือนกัน หน่อน้ำข้าง คันนี้เหมือนจะไม่ได้วิ่งงานแล้วนะครับ ไม่รู้ เขาจะขายหรือเปล่านะ <laughs> นี่ เหมือนกันเลยครับเกียร์ตัวเดียวกัน Opticruise แต่คันนี้เป็นคอนโซลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวของผมก็จะตีคอนโซลนี้ใหม่ ทำคอนโซลนี้ทำตรงนี้ใหม่ นะครับ เดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวทำใหม่เอาให้มันหล่อๆเลย ครับ ตอนนี้ให้พี่ช่างไล่เช็คให้ก่อน นะครับ ให้พี่ช่างให้ไล่เช็คให้ก่อน ตอนนี้รถออกไปรับพนักงานเยอะแล้วนะครับเหลือไม่กี่คัน นะครับเหลือไม่กี่คัน เหลือจอดอยู่ไม่กี่คันนะครับ อ๋อมีตัว MAN หน้ายาวอยู่2คันยังจอดอยู่ นี่ทรงสกายไลเนอร์ จอดอยู่2คันนะครับ เดี๋ยวขอตัวไป ซ่อมรถก่อน <laughs> สั่งอะไหล่มาแล้วนะครับแล้วขอตัวไปซ่อมรถก่อน อันนี้ก็สแกนเนียนะครับสแกนเนีย5สูบ6ล้อ ครับ เป็นตัวเกียร์บิดนะครับ ที่อู่จะมีคันรุ่นนี้อยู่หลายคันเลย เกียร์บิดคันนี้ก็เป็นเกียร์บิดนะครับคันนี้เป็นเกียร์บิด เป็นเกียร์บิดปีกนก420นะครับ ล็อก เป็นปีกนก420นะครับ คันนี้เป็น420 อันนี้เป็นตัว380นะครับ ตัว380114ครับตัว380114ที่อู่ก็จะมีสแกนเนียกับ MAN ครับเบนซ์จะไม่มี อันนี้เป็นเกียร์บิด อันนี้เป็น ออปติคูดนะครับออปติคูด เดี๋ยวคันนู้นผมจะโหลดพื้นให้ลงมาประมาณนี้ นะครับตอนนี้มันสูงไปอย่างนี้นะครับ จะโหลดลงมาประมาณนี้มันแลดูโล่งหน่อย นะครับแลดูโล่งหน่อย อันนี้ก็น่าจะทำเครื่องเสียงใหม่นะครับน่าจะกำลังปรับปรุงทำเครื่องเสียงใหม่ สแกนเนีย อันนี้เป็นอู่ซ่อมบำรุงนะครับ ที่ ศุภราชนะครับอู่ซ่อมบำรุงนะครับอันนู้นเป็นออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศ ล็อกไหมเอ่ยดูดิ ไม่ล็อก นี่คันนี้เป็นตัวเกียร์บิดนะครับเป็นตัวเกียร์บิด แต่ตัวนี้ยังมีคาร์ดอยู่นะครับเป็นตัวแรกๆนะครับที่ศุภราชเอาเข้ามานะครับ หน้าจอเป็น เขาเรียกจอ main display นะครับตัวนี้เป็น main display อยากได้นะตัวนี้แต่งบไม่ถึง <laughs> งบไม่ถึง อันนี้เป็นดิสเบรกนะครับนี่ผมว่าอยากจะใส่ไฟหน้าตัวนี้นะครับแล้วตีหน้าลักษณะนี้ นะครับ น่าจะสวยน่าจะเข้ากับรูปทรงนะครับถ้าใส่ไฟ รุ่นใหม่ๆมันเหมือนไม่เข้ากับทรงอ่ะนะ ผมว่าใส่ไฟตัวนี้น่าจะ โอเคกว่า นะครับบางทีมันหน้ามันรุ่นใหม่แต่ข้างมันรุ่นเก่าเนี่ยมันก็ไม่เข้ากัน นะครับเพื่อนๆว่าไงบ้าง ถ้าใส่ไฟหน้าตัวนี้โอเคไหม แต่ใจผมอยากจะใส่ไฟหน้าตัวนี้นะ อยากใส่ไฟหน้าตัวนี้นะครับให้มันเข้ากับรูปทรงที่ โรโบคอปนะครับ แล้วก็ใส่แก๊ปหน้าประมาณนี้นะครับ ผมว่าก็น่าจะ หล่อแล้วนะครับ ไม่เอาแบบล้ำเกิน นะครับพอล้ำเกินทรงข้างมันเป็นรุ่นเก่าแต่ถ้าหน้าเราเป็นรุ่นใหม่เกินมันจะไม่เข้ากัน นะครับ คิดว่าน่าจะเอาเป็นรุ่นไฟตัว C เขาเรียกไฟตัว C แล้วก็ใส่ผ้าม่านใหม่นะครับทำสีใหม่ ใส่ผ้าม่านใหม่ เปลี่ยนกระทะล้อให้มันเป็นดิสให้มันเป็นอลูมิเนียม นะผมว่าก็น่าจะหล่อแล้วนะครับ อ่ะระหว่างนี้เรารออะไหล่ก่อนนะครับเดี๋ยวรออะไหล่มาก่อน เมื่อกี้สั่งอะไหล่ไปแล้วนะครับ สั่งอะไหล่ไปแล้ว ก็เดี๋ยวรออะไหล่สักแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าซ่อมแล้วจะหายไหมนะครับ น่าจะหายแหละเพราะเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย
มันมีตรงนี้เป็นไดไอไดไอ
<laughs> ฮะ
ไดไออยู่เนี่ย
เฮ้ยมีไดด้วยเหรอ
ใช่น่าจะผุพังมาแล้วดูดิ น่ามีในกล่องรีโมทไดไอแต่มันทุกคน พังบอกไม่รู้นะ
โอ้โหมีไดไอด้วย โอ้แน่นอน มีไดไอด้วย เดี๋ยวจะเก็บซ่อมให้หมดเลย ลำโพงเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวรออะไหล่มาก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยซ่อมกันโอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบาย